ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับก็เรียกได้ว่ามีเรื่องราวอัปเดตกับสถานการณ์ล่าสุดของไทยเราอีกแล้วซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับตอนนี้ก็มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวออกมากับบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าครับที่เขมรนั้นเปิดฉากติดอาวุธ50นายระดมพลเนี่ยเพื่อที่จะเข้าพื้นที่ของไทยเราพร้อมกับขณะเดียวกันเราก็สั่งยิงทันทีถ้าเกิดว่ามีการล้ำแดนมาขณะเดียวกันกับเหตุจลาจลของเขมรเองก็สั่งไล่ปราบทันทีอย่าให้มีครั้งที่4ถ้ามีอีกเนี่ยแก๊สน้ำตามาแน่นอนโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดของกองทัพภาคที่2กันก่อนซึ่งก็เป็นการอัปเดตอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าเหลือจะเชื่อนะครับที่ทางกองทัพภาคที่2นั้นตรวจพบการกระทำที่เป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงของฝ่ายกัมพูชาตั้งแต่วันที่13กันยายนที่ผ่านมานะครับโดยก็เป็นทหารของเขมรประจำจังหวัดพระวิหารเองที่ได้นำคณะผู้สังเกตการอาเซียนเข้ามาตรวจสอบพื้นที่บริเวณช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีใช้เวลาไปทั้งสิ้น30นาทีแล้วก็เดินทางกลับแต่ว่ามีการแจ้งไทยเราล่วงหน้าเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้นซึ่งเรื่องราวนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเพราะว่าผมเคยนำเสนอไปแล้วแต่ยังมีรายงานออกมาล่าสุดจากกองทัพภาคที่2นะครับมีการตรวจพบว่ากัมพูชานั้นนำกำลังกว่า50นายพร้อมกับอาวุธปืนพกและก็อาวุธประจำกายประเภทปืนยาวเข้ามาในพื้นที่ด้วยซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยมีสาระสำคัญเนี่ย2เรื่องด้วยกันครับเรื่องแรกก็เป็นการพกพาอาวุธเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายกัมพูชานั้นได้นำอาวุธประจำกายประเภทปืนยาวครับเข้ามาเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่กำหนดชัดเจนว่าไม่กระทำการยั่วยุที่ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดและก็งดกิจกรรมทางทหารที่ล่วงล้ำเข้าไปในดินแดนของไทยเรารวมถึงที่ตั้งของอีกฝ่ายส่วนข้อที่2ก็คือการใช้บุคคลที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงนะครับก็คือผู้นำหน่วยของคณะทูตอาเซียนรอบนี้ครับไม่ใช่คนเดิมแต่ว่าเป็นคนใหม่ของกองทัพบกมาเลเซียซึ่งก็มาเป็นหัวหน้าคณะผู้สังเกตการอาเซียนทั้งที่ไม่ได้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยทูตทหารอาเซียนเลยแล้วเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดอีกแล้วโดยฝั่งไทยเราก็มีการระบุชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่เขมรทำนั้นจากพฤติกรรมทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานชัดเจนที่จะสะท้อนถึงการขาดความจริงใจของกัมพูชาในการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงแล้วการกระทำดังกล่าวนั้นไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดสันติวิธีครับแต่ยังเป็นอุปสรรคต่อการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในเขตชายแดนไทยกัมพูชาอีกด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กองทัพบกของเราแถลงชัดเจนออกมาว่ามีการพบทหารเขมรนะครับอาวุธครบมือเข้ามาในพื้นที่ช่องอานม้าเพื่อที่จะองครักษ์คณะทูตอาเซียนซึ่งไม่ต้ององครักษ์ก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่มีอาวุธติดมืออยู่แล้วกับบริเวณพื้นที่นั้นก็มีการคุยกันอยู่ว่าห้ามมีอาวุธเด็ดขาดกับช่องอานม้าแต่เขมรก็ยังติดอาวุธมาแล้วมารอบนี้ก็คือมาเยอะด้วยนะครับตั้งใจที่จะยั่วยุไทยเราให้เปิดก่อนแต่ว่าไทยเราก็ไม่เปิดก่อนขณะเดียวกันครับล่าสุดเนี่ยทางแม่ทัพภาคที่2แม่ทัพกุ้งเองครับออกมาตอกย้ำจะไม่เปิดด่านให้กัมพูชาย้อนมาแว้งกัดโดยเด็ดขาดนอกเสียจากว่าคุณถอนกำลังไปหมดคุณถอนอาวุธหนักไปหมดแล้วก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมออกมานะครับว่าด่านกัมพูชานั้นถอนตัวจากฐานที่ติดแนวชายแดนของไทยเราหลายแห่งเลยซึ่งก็จะมีหลายเหตุผลด้วยนะครับเพราะบางพื้นที่เขมรมีการลุกล้ำเข้ามาดินแดนไทยเรา ก็เลยจึงถอยร่นออกไปเพราะว่าเป็นพื้นที่ชายแดนเป็นพื้นที่พิพาทแล้วบางแห่งก็เป็นหน้าผาครับการที่จะไปอยู่ตรงนั้นก็ไม่มีประโยชน์บวกกับกลัวไทยเราเนี่ยโจมตีด้วยแล้วเมื่อเขมรถอยไปเนี่ยทหารไทยเราก็ต้องรุกเข้าไปควบคุมพื้นที่ซึ่งก็มีการตอกย้ำอีกครับว่ากัมพูชานั้นถอนกำลังเพราะเคยประกาศไว้ว่าหากลุกล้ำเข้ามาในเขตดินแดนไทยเราสั่งยิงได้ทันทีสั่งอนุมัติไฟเขียวทันทีอย่างที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับเราก็สามารถรุกคืบฐานเขมรได้มากกว่า 10-20 ฐานกันเลยทีเดียวเพราะว่าเขมรถอยร่นออกไปเพราะว่ากลัวไทยเราโจมตีครับแล้วการที่เขมรตั้งฐานอยู่นั้นก็เป็นการรุกคืบดินแดนไทยของเราคือมันยังไม่จบนะครับตอนนี้ยังไม่จบนะกับสถานการณ์แนวชายแดนจากที่แม่ทัพภาคที่2พูดเนี่ยบางจุดบางแห่งเขมรก็ยังลุกคืบดินแดนไทยเราอยู่เขายังไม่มีการถอนกำลังแต่บางแห่งก็ถอนกำลังออกไปซึ่งหมายความว่าเรายังจะจบไม่ได้นะครับเพราะเขมรยังไม่ออกจากเขตดินแดนไทยเราเลยถ้าเกิดเราไปจบปั๊บเจรจาหยุดยิงแล้วเปิดด่านทุกอย่างเหมือนเดิมเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับอย่างที่แม่ทัพภาคที่2บอกเลยคือเขมรต้องออกไปให้หมดก่อนถ้าเกิดคุณยังไม่ออกเนี่ยคุณก็สามารถแว้งกัดฝั่งไทยเราได้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับเพราะตอนนี้เขมรก็ยังยั่วยุไม่เลิกยังตามราวีไม่เลิกอยู่สงสัยอยากจะกินไข่ F16 อีกรอบหนึ่งเอาละมาต่อเนื่องกันอีกโซนหนึ่งครับพูดถึงกองทัพภาคที่2กันไปแล้วมาพูดถึงกองทัพภาคที่1กันบ้างที่ล่าสุดบิ๊กเล็กครับมีการสั่งผู้ว่าสระแก้วคุยกับผู้ว่าบันเตยเมืองเจยครับกับการที่มาบุกรื้อลวดหนามของไทยเราอย่าให้มีครั้งที่4เพราะว่าถ้ามีปั๊บคุยแล้วไม่ฟังเนี่ยจะจับให้หมดเลยจากนี้ก็จะปราบจราจลหากว่าชาวกัมพูชานั้นบุกรื้อลวดหนามไม่เลิกก็ต้องเจอดีอย่างแน่นอนซึ่งก็เป็นแหล่งข่าวจากความมั่นคงเองนะครับที่ได้มีการเปิดเผยถึงการดำเนินการเกี่ยวกับชายแดนไทยเขมรในพื้นที่กองทัพภาคที่1หรือว่าทั้งหนองยาแก้วและก็หนองจานโดยเฉพาะเหตุการณ์รื้อลวดหนามล่าสุดนี่แหละครับที่บริเวณบ้านหนองยาแก้วและเราเองก็ได้ยื่นคำเด็ดขาดไปแล้วนะครับถ้าเกิดมีรอบใหม่อีกจะจับให้หมดเลยซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เขมรรวมตัวกันมากกว่า100คนนะครับบุกป่วนไทยเราแบบโอ้โหสารพัดเลยในแนวป่ายูคาลิตัสพร้อมกับตะโกนท้าทายทหารไทยเราครับใกล้กับแนวหลักเขตแดน 45-46 ห่างจากหนองจานเนี่ยไม่กี่กิโลเมตรนะครับก็มีทหารกัมพูชาทำทีเหมือนห้ามปรามขณะที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยยังคงตึงกำลังคุมเข้มอยู่ในตอนนี้จนกระทั่งเมื่อคืนครับเวลา 4 ทุ่มนะทางผู้บังคับการของฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีการเข้าพื้นที่เพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์พร้อมทั้งเข้าร่วมเจรจากับฝ่ายกัมพูชาและเราเองก็ยืนยันชัดเจนว่าสิ่งที่เขมรรื้อลวดหนามไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นแนวรั้วลวดหนามเดิมที่ฝ่ายไทยเราติดตั้งเอาไว้นะครับไม่ได้มีการเพิ่มเติมหรือว่าลุกล้ำเข้าไปในฝั่งกัมพูชาแต่อย่างใดพอคุยกันเสร็จสับในเวลา 4 ทุ่มเนี่ยเขมรก็แยกย้ายในทันทีก็อยู่กันนานนะ 4 ทุ่มเลยแล้วหลังจากนั้นครับเราก็มีมาตรการเด็ดขาดเพิ่มมากขึ้นยอมรับว่าการป่วนแบบนี้ของเขมรมันทำให้เสียบรรยากาศในเรื่องของการเปิดปิดด่านตามแนวชายแดนและจากนี้ถ้าเกิดเขมรยังมาป่วนหรือลวดหนามอีกไทยเราก็จะไม่สนแล้วเราจะบังคับใช้กฎหมายจับกุมตัวให้หมดหรือไม่เนี่ยก็มีการสั่งระดมแก๊สน้ำตาให้เขมรลิ้มรสกันบ้างโอ้โหแต่ว่าต้องเอาสักทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดไม่เอาสักทีเนี่ยมันไม่จบกับเขมรก็จะได้ใจแบบนี้กันตลอดแล้วลวดหนามที่เอาไป3ม้วน3ม้วนเนี่ยเขมรเอาไปไหนครับนอกจากเอาไปขายแล้วก็เป็นการขโมยสินทรัพย์ของฝั่งไทยเรานะเราก็ต้องเด็ดขาดมากขึ้นนะครับจะไปบอกว่า เอ้ยนี่มันเป็นชาวบ้านไม่ได้นะครับชาวบ้านที่ทำแบบนี้มันก็เหมือนกันละเมิดกฎหมายของไทยเราซึ่งเราเองก็มั่นใจว่ามันเป็นเขตแดนของไทยเราไปทำแบบนี้มันเสียศักดิ์ศรีของทหารไทยเรามากๆกับการที่ยืนมองแล้วการทำลายทรัพย์สินแบบนี้ดูแล้วน่าจะได้ใจมากขึ้นนะครับพอมีการชลมุนป่วนกันทีไรเนี่ยก็จะมีการขโมยลวดหนามหีบเพลงเราตลอดซึ่งไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเท่านั้นนะครับแต่ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งที่เราต้องพูดถึงกันเป็นอย่างมากก็คือจังหวัดตราดล่าสุดเนี่ยมีรายงานออกมาครับว่ากัมพูชาไม่ได้ลุกล้ำเพียงแค่3จุดแต่ว่าลุกล้ำมาทั้งหมด17จุดด้วยกันโอ้โหนี่มันถือว่าเยอะมากๆนะครับ17จุดซึ่ง17จุดนี้เป็นรายงานจากกองทัพเรือของไทยเราเองบอกว่าเขมรนั้นมีการละเมิด MOU 43 ในจังหวัดตราดโดย4จุดแรกครับก็เป็นบ้านชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดและก็มีตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองตราดใน6จุดตำบลไม้รูดครับอำเภอคลองใหญ่5จุดตำบลคลองใหญ่1จุดตำบลหาดเล็กอีก1จุดซึ่งข้อมูลนี้เนี่ยมีการรายงานเพิ่มเติมออกมาอีกว่ากัมพูชานั้นสร้างฐานทัพและก็ทำการเกษตรลุกล้ำพื้นที่แนวชายแดนไทยบริเวณตำบลชำรากและลักษณะเนี่ยไม่ต่างจากการลุกล้ำพื้นที่บ้านหนองจานเลยนะครับทั้งหมดคือการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อนโดยบริเวณพื้นที่บ้านชำรากนั้นจะมีหลักเขต70และ71อยู่บนสันเขาและก็ค่อนข้างห่างกันมากทำให้กัมพูชาใช้ช่องนี้เนี่ยอ้างสิทธิ์ตามไปที่1ต่อ2แสนซึ่งการปกครองของกัมพูชาเขาจะปกครองแบบลักษณะให้คนในชาติเลี้ยงตัวเองนะครับก็จะเห็นว่าผู้นำทหารเขมรนั้นต้องแสวงหาผลประโยชน์ในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่ตรงไหนมีทรัพยากรมีปราสาทสามารถทำสถานที่ท่องเที่ยวได้หรือมีพื้นที่ทำบ่อนก็สามารถทำได้ก็จะรีบเข้าไปหาประโยชน์ทันทีอย่างกรณีบ้านชำรากครับก็มีการเข้าไปทำเกษตรสวนยางพาราแล้วมันก็มีคำชี้แจงออกมานะครับว่าบ้านชำรากจังหวัดตราดนั้นเป็นเนินเขาโดยภูมิประเทศของเขมรนั้นอยู่จุดสูงกว่าไทยจึงได้เปรียบกับการลุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทยเราได้ง่ายและบางจุดก็มีทุ่นระเบิดเก่าหลงเหลืออยู่ทำให้เราจะเข้าไปจัดการในพื้นที่เป็นไปได้ยากมากๆยากยังไงเราก็ต้องทำนะครับขนาดเขมรเขาอยู่ต่ำกว่านะในโซนกองทัพภาคที่2เนี่ยเขาอยู่แบบโอ้โหสันปันน้ำที่ต่ำมากๆแต่เขาก็ยังปีนขึ้นมาเพื่อรักษาที่มั่นแต่ว่าเราเพียงแค่เนินสันเขาอย่างเดียวเนี่ยเราก็ต้องรักษาที่มั่นให้ได้นะครับไม่ปล่อยให้เขมรลุกล้ำแบบนี้ตอนนี้เราก็ขับไล่ได้เพียงแค่3จุดเท่านั้นและก็ผลักดันคนออกจากจุดดังกล่าวแต่ก็ต้องดูว่าเขมรจะมารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปเมื่อไหร่ผมว่าไม่ง่ายแน่นอนกับการรื้อถอนแบบนี้ซึ่งก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรานะครับตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือยึดมั่นในอธิปไตยให้ได้เพราะดูแล้วเราตั้งรับเพียงอย่างเดียวเนี่ยเราไม่ต้องการแผ่นดินของเขมรเลยแต่ว่าเขมรต้องการแผ่นดินของไทยเราการตั้งรับก็ต้องมีตอบโต้สวนกลับไปเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็รออัปเดตติดตามกันได้และก็ในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
นะ
ខាងយើងហ្នឹងមកឆ្លងដល់ប៉ុណ្ណឹងហើយពួកតែបន្តិចមកអូមកប្រហែលបងខាង7 8។